พร้อมหรือยังคะคุณพ่อบ้านกับคุณแม่บ้านคะวันนี้นะคะเราจะพูดดีกันนิดนึงเพราะว่าเราจะมาแต่งหน้านะคะเป็นธีมต่อเนื่องจากนี้ไปอีก7ครั้งเลยค่ะใครที่อยากจะเป็นเจ้าสาวนะคะวันนี้ค่ะเราจะเป็นเจ้าสาวในธีม Vintage ค่ะแล้วก็อาจารย์ที่มาแต่งหน้านี่จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องเป็นอาจารย์ที่ Vintage มากๆนะคะอาจารย์เจี๊ยบค่ะอาจารย์ฐานทันสยาพรแล้วก็นางแบบของเรานะคะมิสมอเตอร์โชว์ปีล่าสุดนะคะคุณวรันพรพัดช่วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โหนี่ดูวินเทจม
น้องมีน
มา
ากนะคะ
แต่พิธีกรก็นะ
คืออาจารย์ หน้านิดนึง
วินเทจกับโบราณต้องแยกให้ออกนะ
จริงๆมันเป็นเส้นบางๆใช่ไหมคะ
ใช่
กั้นกันอยู่โอ้โหถามถึงน้องมีนนิดนึงบอกว่าใกล้ๆอำลาตำแหน่งแล้วใช่ไหมค
ใช่
ใช่ค่ะ
ะ
มีนานี้ก็จะครบ
เนอะ
ก็จะมีมิสมอเตอร์โชว์คนใหม่
ใช่ไหม
ใช่
1 ปีทำอะไรบ้างจ้าลูก
ก็ทำงานกับบริษัทกลางปีมาตลอดเลยค่ะ
ลอกท่อ
อืม
กวาดถนน เก็บขยะ
เป็น
<laughs>
เป็นงานรถค่ะเกี่ยวกับรถยนต์
อ๋อ ใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่
ทุกแบรนด์เลยค่ะ
ดำรงตำแหน่ง Miss Motor Show
ก็คือเราจะต้องไปเวลาเขามีบูธออกบูธอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
ไปโชว์ตัวใช่ไหมเอามาดูกันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อ่ะ
เจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวคุณต้องบำรุง ใช่ไหมฮะ
อันนี้ลง
อ๋อแต่วันนี้
primer เลย
ลง primer
พรามเมอร์
primer อันนี้เราบำรุงไปเรียบร้อยแล้ว
นะคะพอบำรุงเสร็จตัวแรกที่คุณต้องลง
สุริยะพรามเมอร์ตัวนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เรา ลง moisture ลง sunscreen อะไรเรียบร้อยนะฮะเราก็จะลง
ค่ะ
primer
ต้องบอกนิดนึงว่าถึงแม้จะเป็นวินเทจแต่ว่ายุคมันต่างกันคือเครื่องสำอางแต่ก่อนกับตอนนี้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราใช้ เทคโนโลยีตอนนี้แต่ไปแต่งแบบนู้น
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ primer เสร็จแล้ววันนี้เลือกเป็น
เสร็จแล้วเราก็จะเลือกเป็น
Joy One for All นะคะ
Joy One for All นะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นทั้ง CC แล้วก็เป็น HD
ใช่ค่ะซึ่งยอดนิยมมากนะคะมีทุกกระเป๋าเลยที่ช่างแต่งหน้าไปแต่งเจ้าสาวเนี่ยอาจารย์ก็จะเติมไฮไลท์ใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากที่อาจารย์เจี๊ยบมาแต่งในหลายๆครั้งนะคะ
มาดู shading
นะคะสองชิ้นนี้จะต้องซื้อคู่กันนะคะจะเป็นชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ได้
จริงๆจะบอกว่า 2 ชิ้นเนี้ยเป็นอะไรที่ยอดนิยมมาก
ผู้ชมดูนะคะนี่คือแสงและเงาที่อาจารย์ลงไปแบบชัดๆให้เห็นหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็บรรจงนะคะค่อย
อันนี้สำคัญนะดูวิธีการเกลี่ยนะ
ต้องค่อย
มันจะอยู่ใน area
มองบนนะคะ
ค่ะ
อย่างไฮไลท์ก็อยู่ใน area ของไฮไลท์ตรงนี้ที่เราต้องการ
อย่าเลยไปใช่ไหมคะ
เหนือเติมแป้ง
จริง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 
เพราะในระหว่างยืนอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีมัน
ค่ะ
ลืมตาขึ้นนะคะ
หรืออะไรแต่จะบอกว่า
แต่ก็ไม่ค่อยมีหรอก
เหมือนแกล้งนะ ทุกคนจะต้อง
ทำไมฮะ
มาวันเดียวกัน
นะ
แล้วพอวันที่ไม่มีก็ไม่มีกัน นี่คือจากเมื่อกี้ที่เห็นใช่ป่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็แป้งฝุ่นแล้วนะคะ ใครคิดถึง
ดูนะจากเมื่อกี้ที่เราลง highlight shading ที่ค่อนข้างเห็นชัดเจน พอเราเกลี่ยไปแล้วเนี่ย เห็นปะ
แสงเงายังอยู่นะคะ แต่ว่าความเนียนเนี่ยจะเข้ามาแทนที่
แล้วก็ไม่มีขอบ
ใช่ค่ะ ไหนเอ่ย สายอัพ สายอัพ เมื่อกี้อาจารย์ใช้สายอัพนะคะ
นี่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  ฝาอยู่ไหนเดี๋ยวกันนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ปึ๊บ
เดี๋ยวคนตัดงงมีหลายรุ่น
แป้งฝุ่น แป้งฝุ่น นี่ค่ะ
สไตล์อัพขายดีมาก สิงคโปร์สั่งสุดพลัง
หรอ โอ้โห
ไลน์มาสั่งแป้ง
ดูซิ ดูซิ เห็นไหม เวอร์ไว
จริงๆทั่วโลกเขาดูเรานะ แต่ว่าบางคนเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่เขา
คนไทยก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ
<laughs> อย่าฟังนะคะ ใช้ดูภาพเอานะคะ
เขาเดาปากเรานะบางทีอะ
ตาของเจ้าสาววันนี้ เอาสีอะไรดีคะ
เราจะเลือกอย่างนี้สีแบบว่า
ยังคงอยู่ที่นะคะ
ดูเป็นแชมเปญนิดๆนี่
ตลับสีนี้ใครมีอยู่ที่บ้าน เชิญค่ะ
อันนี้ก็เป็น HD
แวบแวบวิงวิงด้วยนะคะ
นี่เป็น HD นะฮะ
จริงๆจะบอกรุ่นนี้เนื้อดีมาก
นี่ค่ะ
ร่วงน้อย
สีสวยมาก
ทรงร่วงน้อยมาก
อาจารย์เริ่มจาก2สีนี้ก่อนนะคะ นะคะ มาดูนะคะ สีต่อไปก็ยังคงอยู่ในตลับเดิมนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ง่ายง่ายซื้อไปตลับเดียวครบ
ชอบแบบไหนอ่ะ
ต้นค่ะ ชอบอยากจะแบบชุดมีไหมมีชุดในฝันหรือแบบเป็นแนวในฝันนะ
เออ มีแบบแต่งริมทะเลแต่ง
เออ
เออ
ในสวน
อุ้ย
ปาร์ตี้กลางวันลมโกรกหรือว่าอะไรดี กลางคืนพลุมากมาย
<laughs> ลมโกก
อันนี้เป็นคิ้วแบบวัยรุ่นนะคะ
เพราะว่าที่เขาชอบเราเนี่ย เขาก็ชอบในแบบที่เราเป็นนั่นแหละ นี่คือยุคมันเปลี่ยนไง
สวยจริงจริงจริงยุคเปลี่ยนไปเยอะเลย
นี่หนูจะแต่งงานแล้วนะบอกทางไลน์ก่อน ตึ้ง
แล้วก็ดูว่าอ่านหรือยัง
นี้
เท่าไหร่คะ
170ถึง175
ซึ่งมันคือความสูงผู้ชายในสมัยก่อนเลยนะ เนาะ แต่เดี๋ยวนี้
สมัยนี้ผู้ชายบางคนก็เตี้ยกว่านั้นอีก
ค่ะ <laughs>
ยืนแค่หูฉันเอง เตี้ยก็ใส่ส้นสูงได้ แต่อ้วนเนี่ยทำไง
เนอะแล้วความเป็นนางแบบมันจะต้อง
ก็จริงนะ พลางไม่ได้เลยอ่ะ
ผอมเข้าไปกว่าคนธรรมดาอีก step หนึ่งอีกนะ
ใช่ นี่ไง
<laughs> สวยงามมากค่ะ
นี่เราก็มาถึงปาก
ปากค่ะ
ถ้าปากตอนนี้นะฮะ สีที่กำลังฮิตอยู่เลย
ค่ะ
คือสี amber
สีสวยจังเลยอ่ะ ผสมทั้งตลับนะเมื่อกี้หนูเห็นนะ โอ้โห ดูสิค่อยๆ นี่เป็นประณีตศิลป์มากอ่ะ ดูนะคะ เป็นงานประณีตมากๆๆๆๆๆๆนี่ค่ะ วันนี้เป็นจอยสติ๊กนะคะ เป็นสีที่เราชอบเรียกว่าม่วงงูกัดนะคะ กับสีแดงที่เพิ่งหมดไป แต่ตอนนี้มาใหม่แล้วนะคะ มันสามารถเหรอ
ก็แล้วแต่ บุญทำกรรมแต่งเนาะ
หรอ โอ้ มันก็อาจจะเป็นแนวทดลองเนอะ สวยมากอะ
อ่ะหมดยัง
นี่ เสร็จยังคะอาจารย์
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าสาววินเทจในวันนี้ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวไปทำผมแล้วก็แต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวท่านประธานในพิธีนะ <laughs> รอขึ้นกล่าว
<laughs>
ไปเจอแบบว่าทั้งชุดเจ้าสาวกันค่ะ ชุด
ชุดสวยมากขอบอก
สวยๆค่ะ ค่ะ งามค่ะ ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณแม่เจ้าสาว
โอ้โห อ้าวรอเรื่องมาโชว์ สวยสง่าหรูหราวินเท
เป็นไงบ้างคะลูกแต่งงานโอเคไหมคะ
จ ฉันภูมิใจมากนะคะเพราะว่าเหมือนแม่ทุกกระเบียดนิ้วเลย
ใช่ไหม
ได้มาเต็มๆไม่ว่าจะผิว
มันเป็นกรรมพันธุ์
ค่ะผิวหรือความสูงนะคะใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อย่ามองตรงนั้น
นะคะโอ้โหสวยสง่าแบบ จริงอย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะคือแต่งหน้าต้อง โดยเฉพาะถ้าเจ้าสาวต้องละเอียดมาก
ละเอียดมาก
เพราะยิ่งเวลากล้อง close เข้ามาเนี่ยก็ไม่ต่างเลยกับเวลาแขกมาใกล้ๆเพื่อถ่ายรูปเขาจะเห็นเราชัดมากต้องถามนางแบบในวันนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะเป็นชุดแบบเหมือนในฝันไว้เลยไหมคะว่าถ้าเราแต่งงาน
ใช่
ก็
ถ้าคิดว่าจะได้แต่งงาน
สวยดีค่ะอลังดีค่ะ
อลังการเนาะ
จะแต่งในแบบนี้ไหมชุดแบบนี้ไหม
สนใจไหมคะแบบนี้
ก็ ถ้าแต่งครั้งหนึ่งก็อย่าอลังกว่านี้อะค่ะ
นี่ <laughs> ยังไงคะคุณยาย
มันมีทั้งหมดกี่แบบให้น้องเข้ามาเลือก
<laughs> ใช่ต้องติดตามดู
ถ้าแต่งครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ต้องอลังกว่านี้
นะก็เป็นแบบแรกนะคะของเรา
นี่คือแรกนะวินเทจอีก 6 แบบต้องติดตาม
ใช่ค่ะ
โอ้ยมันเจ้าสาวมันมีหลายสิ่งหลายอย่างใครจะรู้
สวยงามมากแล้วโดยเฉพาะชุดในวันนี้นะคะก็สวยแล้วก็ทำให้ดูแบบเข้ากันมากเลยกับธีมวันนี้แล้วก็สวยงามจริงๆนะคะขอบคุณนะคะร้าน Magnifique นะคะ 0910911749 นะคะ
คุณการ์ตูนนะคะ อยู่แยกประชานุกูลจะบอกเลยว่าเคยตัดชุดร้านนี้เสียมากแล้วจะบอกเลยว่าเจ้าสาวเนี่ย
ค่ะ
นอกจากแต่งหน้าทำผมแล้วเนี่ยชุดก็สำคัญ ทุกอย่างต้องส่งเสริม
ใช่ค่ะ นะคะ
อย่ามาขี้เหนียวน้องมีนฝากผลงานใกล้จะหมดวาระกับ
จริง ค่ะ
Miss Motor Show แล้ว
ค่ะติดตามผลงานได้ที่ไหนคะ Facebook IG อะไรเอ่ย
ยังไง Facebook IG
ค่ะใน Facebook นะคะมีนวรันพรหรือ IG มีนวรันพรเหมือนกันค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็
แล้วรับงานอะไรบ้างเอ่ย
รับงานประเภทไหนบ้าง
ทั่วไปค่ะรับได้หมดเลย
คืออะไรคะ
นะคะ
คือแต่ตอนนี้นะคะยังรับงานเกี่ยวกับเรื่องรถไม่ได้ค่ะจนกว่าจะ
อ๋อ
อ๋อ
หมดวาระเดือนมีนาค่ะ
นะคะส่วนอาจารย์ฐานอาจารย์เจี๊ยบนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งหน้าแนวนี้หรืออีกหลากหลายแนวอาจารย์รับได้หมด
ทุกแนวฮะ
นะคะ
ได้
ได้ทุกแนว
ค่ะติดต่องานอาจารย์หรือว่าชมผลงานได้ที่ไหนบ้างคะ
Facebook นะฮะ ชื่อตามชื่อเลยฮะฐานทันสยาพรก็คือ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ THAN แล้วก็นามสกุล
ค่ะ
TANTASAPON ฐานทันสยาพร
แล้วก็ผลงานที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะฮิตระเบิดระเบ้อทั่วบ้านทั่วเมืองคือ
ค่ะ
น้องณเดชน์จากละคร
ตามใช่ตามรัก
ตามรักคืน
ตามรักคืนใจ
คืนใจนะคะ
ใจทางช่อง 3
คืออาจารย์ไม่ได้ทำอะไรนอกจากทำหนวดให้ณเดชน์นะคะ
ทำหนวดอย่างเดียว
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วคิดว่านั้นคือหนวดของน้องจริงไม่ใช่นะคะที่เห็นคือปลอมน้องหมดน้องไม่มี
เวลาดู ค่ะ นะคะ ฝีมืออาจารย์ทั้งนั้นเลยนะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการที่สุดยอดอลังการที่สุดในปัตตภีนี้กับรายการ Beauty Today ค่ะสวัสดีค่ะ
Today.
นะฮะสไตล์การแต่งหน้าวันนี้ก็คือ Vintage Bridal มีเคล็ดลับนิดนึงก็คือตรงที่ว่าเราจะแต่งแบบย้อนยุค มันจะใช้ตั้งแต่ปี 1920 ถึง 1970 เหมือนกับว่าเราไปดึงเอาสไตล์การแต่งหน้า เก่าๆ แล้วก็นำมาใช้ในปัจจุบันเพื่อสร้างความ unique ให้กับตัวเอง คือเจ้าสาวตอนนี้ต้องการ ความ unique ต้องการ อะไรที่เป็นอะไรที่เป็นตัวเองเพราะฉะนั้นชอบอะไรสไตล์ไหนก็ดึงเอามาใช้กับตัวเองได้นะฮะ